ก็สวัสดีครับผม jam aromdee นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในสวนขุดหน่อกันแต่เช้าเลยนะครับ ก็เลยแวะมาเยี่ยมเจ้าหมายเลข2กันสักหน่อย <laughs> เนี่ยครับเต็มมาครึ่งแล้วนะครับ เกือบจะครึ่งแล้วนะฮะ เขาก็ทำงานนานๆกันแต่ตอนนี้มันอยู่สวนไงก็เลยไม่ค่อยได้ เดี๋ยว ก็เลยไม่ค่อยได้ ดูเท่าไหร่ <laughs> น้ำหวานเยอะยังน้ำหวานก็มีแล้วนะครับแต่ประชากรยังน้อยอยู่ สำหรับผมนะ แต่ก็เยอะนะหลายร้อยน่าจะหลายร้อยตัวอยู่ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่ครับตอนนี้เพราะว่าเพิ่งย้ายมาตั้งข้างหลังไงแยกแล้วก็ย้ายมา เอาไว้ตั้งข้างหลังเนี่ยเพราะว่าข้างหลังนี่น่าจะอาหารสมบูรณ์ ดอกหญ้ามันเยอะกล้วยมันเยอะครับผมก็ย้ายไปตามสถานการณ์เนาะ ครับอันนี้เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่เห็น นี่ครับปักเลย ตัวอ่อนข้างล่างมีเยอะนะครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นน้ำหวานอยู่ถ้วยน้ำหวานอยู่ตรงนู้น นี่คือหมายเลข2ครับผมบอกแล้วว่าชันโรงเนี่ยเราเลี้ยงง่ายๆคือเอามาตั้งแล้วก็ปล่อย ที่เหลือเขาเก็บดอกเกสรดอกหญ้าน้ำหวานดอกหญ้าขึ้นมาเก็บมาเองเราก็ได้ผลผลิตจากตรงนี้แหละครับ เนาะ ได้ชันโรงได้อะไรต่ออะไร ครับผมก็สั้นๆนะครับวันนี้เพียงแต่เพราะว่ามาขุดหน่อกล้วย เขาสั่งมาแล้วก็ขุดครับขุดได้ก็เอาไปขาย บินว่อนอยู่ไปหมดนะครับตอนนี้น่าจะอยู่แถวนี้เพราะว่าบริเวณนี้แมลงเยอะน่าจะเป็นชันโรงนั่นแหละครับผม กำลังออกไปหากินช่วงเช้า เนาะมันไม่เห็นเนาะแต่จะแค่คงเห็นแล้วล่ะในว่าบ้านป้า ว่ามันอยู่เต็มไปหมดอ่ะเนาะแนะนำกันนะครับ เป็นอาชีพที่ไม่หวือหวาแต่อยู่เงียบๆแล้วก็ได้เงินนะครับชันโรง แต่ว่าต้องใจเย็นๆนะครับอาจจะใช้เวลา6 เดือนหรือ 7-8 เดือนนั่นแหละผลผลิตถึงจะเริ่มกลับเข้ามาหาเรา แต่เมื่อเราลงทุนแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนไงฮะมันก็อยู่กับเราตลอดไปอย่างเงี้ย เพราะว่าชันโรงเนี่ยผมก็จะเรียกแต่ชันโรง มันไม่ทิ้งรังครับมันไม่ทิ้งรังไม่เหมือนผึ้งนี่ก็กันน้ำกันฝนไว้ให้หน่อยนึงกันฝนสาดครับ อันนี้เองฮะแล้วก็รอเก็บผลผลิตซึ่งเราไม่ต้องให้อาหาร ต่างจากการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูต้องไปซื้ออาหารมาให้มันกินถึงจะได้ตังค์ดีเลี้ยงไปตายไป แต่เลี้ยงพวกนี้ไม่เป็นไรครับขอให้นางพญาอยู่อย่างเดียวนางพญามันบินไม่ได้อยู่แล้วครับมันไม่ค่อยบินมันหนัก เพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละนี่คือข้อดีของชันโรงนะครับตอนนี้พอผมไปเปิดปุ๊บมันก็เริ่มวนกลับมาแล้วเห็นไหมเต็มไปหมด อ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมไปขุดหน่อกล้วยก่อน